สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ โอเคสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้ะ เออสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันสักครู่หนึ่งนะคะ
ถึงใครจะว่าจะต่อไปแล้ว
ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วยสวัสดีทุกคนนะคะ
เป็นคนต้องแต่งให้
อ่ะเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง
เพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ถึงใครจะว่าเป็นคนออรอก็ไม่ได้หนักใจเนาะสักครู่หนึ่ง
ล้อก็เก่ง
จะแชร์ก่อนแต่ว่าไปร้องเพลงอยู่
สักนิดแกเซ็ง
<laughs> เออนะคะสวัสดีจ้ะ
ก็มาขายของออนไลน์
อ่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเออ
อยากรวยบัดนอกมาขายของออนไลน์
สวัสดีโค้ชออยค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยคนนี้นะคะแฟนคลับของจริงนะคะมาไวมากเลยนะคะวันนี้มาให้ไอเดียกับการเลือกสินค้านะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้า
ที่เข้ามา
เอออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันสักครู่หนึ่งโอเคเนาะ
เข้ามา
อืม
แชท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 
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมเหมือนขนตาจะหลุด
confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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  วันนี้ มีของมาแถม
อ่ะสวัสดีเลยนะคะสวัสดีจ้าอ่ะ
เป็นของชำรุ
เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออน
เออ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้นะคะจะเป็นนะคะโอ้ยเทคนิคการขายของเริ่มต้นขายของออนไลน์เกี่ยวกับไอเดียการเลือกสินค้านะคะให้ไอเดียนะคะสำหรับ มันจะหลุดหรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอม
มันยังไม่หลุดค่ะ
เป็นของ
เออ
รวย
ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยอ่ะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวควร โอนเงินค่าส่งสินค้าแป๊บหนึ่ง
อยากรวยแบบนอกมาขายของออนไลน์
ไลน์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 สวัสดีคุณชุติการค่ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งพอดีฝากแฟดส่งนะคะส่งของเออเดี๋ยวโอนเงินแป๊บหนึ่งนะคะ
ที่เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท อ่ะรอสักครู่หนึ่งในระหว่างนี้นะคะเออ
รอบนี้
โอ้ยสามสามสามห้าสองสามห้าห้า
ใหม่ยังไม่ถูกประเดิม
โอ้ยเดี๋ยวนี้สบายมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ส่งสินค้าก็มีคนมารับให้ถึงบ้านนะคะ
ขายของ
อืม
ไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ
Confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆอ่ะสวัสดีโค้ชอินย่าค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
Confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
โอเคถูกแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้ะ อันนี้นะคะเป็นการติดขนตาเองขนตากำลังจะหลุด <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งทุกคนนะแป๊บหนึ่ง เออไม่หลุดหรอกไม่หลุดมันจะไม่หลุดใช่ไหมคะมันจะไม่หลุดเออนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้า อืม สวัสดีค่ะเอออ่ะโอเคเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะเริ่มเลยอ่ะสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะครูอรสุภาวรรณนะคะขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะเคยเป็นอดีตพนักงานประจำค่ะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อนเลยนะคะในอดีตนะคะแต่วันนี้มาประสบความสำเร็จได้บนโลกออนไลน์นะคะเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ควบคู่กับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ การใช้ของการขายของออนไลน์นะคะควบคู่กับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะจากคนที่นะคะ ไม่เป็นอะไรเลยโอเคปะจากคนที่เฮ้ยแบบครูออนทำอะไรไม่เป็นเลยโอเคไหมแต่ว่าวันนี้มาประสบความสำเร็จได้คุณรู้ไหมคะสิ่งที่ครูมีคุณต้องฟังดีๆนะจากคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองทำไมครูถึงบอกว่าเพราะการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพราะครูเริ่มต้นจากการที่นะคะเปลี่ยนแปลงอารมณ์และความรู้สึกใน day แรกที่ครูบอกค่ะถ้าคุณอยากจะใช้เทคนิคในการขายดีแล้วคุณไม่ปราศจากการเปลี่ยนความคิดถ้าคุณไม่คิดมาก่อนว่าเฮ้ยคุณจะขายของได้ถ้าในวันแรกที่ครูออนเข้ามาขายของออนไลน์แล้วครูไม่เปลี่ยนเป็นอารมณ์แห่งความมั่นใจในตัวเองครูจะขายของไม่ได้เลยโอเคไหมคะเออครูจะขายของไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ทำให้ครูประสบความสำเร็จคือมันอยู่ใน day หนึ่งที่มันแพงมากๆคุณต้องไปเรียนเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ก่อนซึ่งคอร์สนี้นะคะบอกก่อนเลยทำมาเพื่อนะคะคนใหม่โดยเฉพาะเลยถามว่าคนเก่าเรียนได้ไหมคะเรียนได้ค่ะถ้าคุณออกไปปรับเปลี่ยนมันเพราะในวันแรกที่ครูเริ่มต้นครูก็ต้องเก็บ key ด้วยตัวเองค่ะซึ่งนะคะจะเป็นการเทคนิคการขายของออนไลน์เบื้องต้นเลยการันตีค่ะว่าถ้าคุณเรียนแล้วคุณทำมันจริงๆคุณจะเห็นผลซึ่งวันนี้นะคะมีคนอยากถามมีคนถามครูออนเออลืมพิมพ์ถามตอบเดี๋ยวพิมพ์ถามตอบให้นะคะ มีคนถามครูออนว่าหนูจะเลือกซื้อสินค้าอย่างไรดีวันนี้ครูออนมาให้ไอเดียไอเดียนะคะเกี่ยวกับการเลือกสินค้าที่เราจะนำมาขายบนโลกออนไลน์อันนี้เราลองปรับใช้ดูนะแต่ในวิธีของครูออนค่ะขอแบ่งปันในใน part ของครูออนนะว่าในวันแรกที่ครูได้ไอเดียในการเลือกสินค้าของครูถามว่าตอนนั้น คนที่แนะนำเราเขาขายอยู่ประมาณสองแบรนด์ค่ะตอนนั้นเขาก็เขาแนะนำเราและให้เราเลือกเองแต่มันเป็นเขตที่ตอนนั้นครูออนฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจากครูในตำนานเนาะจากครูสิตาค่ะตอนนั้นแล้วครูสิตาพูดว่าวันนี้เราเคยฝึกด้านลบมาเยอะแต่เราต้องมาด้านฝึกมาด้านบวกหนูเชื่อไหมว่าหนูทำมันได้ครูก็บอกว่าเออครูเชื่อว่าครูทำมันได้ตอบตัวเองโอเคปะครูสิตาก็บอกทุกคนแต่ฉันตอบตัวเองว่าฉันเชื่อว่าฉันทำมันได้แต่สิ่งที่ครูมีเลยค่ะ ครูบอกกับตัวเองว่าครูได้ยินคำคำหนึ่งค่ะมันมันเกิดไอเดียไอเดียขึ้นมาของครูคือครูได้ยินคำหนึ่งว่าวันนี้น้ำหอมพลังงานหินที่ครูยกตัวอย่างคือไม่ได้ให้เรามาทำกับครูนะแต่ครูอยากยกตัวอย่างว่าในวันแรกที่ครูตัดสินใจเลือกน้ำหอมพลังงานหินครูรู้ไหมคะ ครูสิตาพูดว่าถ้าวันนี้เราคิดดีคิดบวกเขาจะเป็นเครื่องกำกับจิตให้กับเราดึงดูดการคิดดีคิดบวกให้เราไวมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดลบค่ะมันจะดึงดูดเรื่องราวลบๆมาให้เราเหมือนกันเพราะหินก็เป็นพลังงานสากลทั่วโลกไม่งั้นคุณลองไป search ดูค่ะจากคนที่ไม่รู้จักหินมาก่อนนะครูออนก็ไปดูค่ะว่าอ๋อหินมันคือเพชรมันก็คือหินค่ะจริงๆหินมันเป็นความเชื่อของสากลทั่วโลกไม่งั้นคุณลองไป search ดูค่ะจริงๆแล้วทองคำก็อยู่ในหมวดหินเห็นไหมเพชรก็อยู่ในหมวดหินแต่เขาเป็นหินที่อยู่ในสากลทั่วโลกแล้วครูก็เลยบอกว่าอ๋อเราก็ไปลองศึกษาดูค่ะว่าเออว่ะหินพลังงานของความเชื่อพลังงานของหินมงคลมันมีอยู่จริงเออว่ะเพราะได้รับการเพราะมันได้รับการรับรองว่าเฮ้ยมันเป็นความเชื่อของสากลเข้าใจไหม ครูก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าที่มันจะกำกับจิตให้กับครูโอเคปะครูอยากคิดดีคิดบวกให้ไวแล้วครูก็เลยบอกว่ากับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันจะฝึกการคิดดีคิดบวกให้ไวควบคู่กับการใส่หนังยางเพื่อดีดแล้วถ้าฉันลบฉันจะดีดถ้าฉันลบฉันจะดีดแต่วันนี้ฉันอยากกำกับจิตให้ตัวเองให้ไวอันนี้แบ่งปันโดยความเชื่อของครูออนเนาะ ครูออนก็เลยค่ะสั่งน้ำหอมพลังงานหินในวันนั้นคุณรู้ไหมคะที่ครูออนบอกค่ะว่าครูออนมีเงินในบัญชีประมาณ ห้าพัน บาทแต่วันนี้ครูกล้าสั่งน้ำหอมพลังงานหินตอนนั้นสองขวด สองขวดก็ สามพัน กว่าบาทแล้วครูไม่เคยนึกถึงราคาเลยคุณรู้ไหมคะครูแค่บอกว่าฉันคู่ควร ครูไปเหนือกับคำว่าราคาโดยที่จริงๆแล้วครูเป็นคุณคิดดูนะครูเรียนบัญชี คนที่ทำงานบัญชีคนที่ทำงานการเงินมันต้องคิดแล้วคิดอีกแต่ตอนณจุดนั้นฉันอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องราคาเลยค่ะเมื่อก่อนจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งควรคิดแล้วคิดอีกมันคุ้มไหมว่ามันใช่ไหมว่ามันไม่มีว่าคิดจริงๆค่ะบอกจริงๆว่าเป็นคนที่คิดมากเพราะอะไรเพราะดิฉันจบการเงินกับบัญชีค่ะแล้วมันต้องเป๊ะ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 คุณเข้าใจอารมณ์นั้นไหมเออ แต่พอครูได้มาจากรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันคู่ควรต่อให้ราคาเท่าไหร่ฉันก็คู่ควรฉันจะเอามากำกับจิตฉันฉันอยากบวกขั้นสุดฉันอยากบวกให้ไวฉันอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไวๆครั้งแรกที่ครูสั่งค่ะครูตัดสินใจขายของออนไลน์เนาะแล้วครูก็ไม่รู้ว่าเราต้องสั่งน้ำหอมพลังงานหินสีอะไรมาก่อนไม่มีใครแนะนำเราค่ะในวันนั้นครูก็สั่งคุณรู้ไหมคะสิ่งที่ครูสั่งคือกลิ่นที่ครูสั่งกลิ่นแรกเลยก็คือกลิ่นเรียกออเดอร์ค่ะเพราะครูอยากขายของออนไลน์ค่ะก็เป็นกลิ่นนี้เนาะแล้วก็กลิ่นรวยมหารวยค่ะเพราะครูอยากรวยโอเคเนาะซึ่งไม่มีใครมาบอกเราว่าวันนั้นหนูต้องเริ่มต้นจากความสุขนะคะไม่มีใครบอกดิฉันค่ะดิฉันเพิ่งไปฟังครูตาอีกรอบนึงครูตาบอกว่า อ่าหนูถ้าหนูจะใช้น้ำหอมพลังงานหินให้ใช้ที่กลิ่นความสุขก่อนนะเพราะความสุขดึงดูดทุกสิ่งครูออนก็บอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันจะอธิษฐานจิตให้ครบทุกสีทุกกลิ่นเห็นไหมอันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ครูออนแต่วันนี้ครูออนจะมาบอกไอเดียในการเลือกสินค้าให้กับทุกคนนะคะวันนี้ไอเดียคือไอเดียที่โคตรง่ายมากๆเลยขั้นตอนแรกเลยในการที่หนูจะเลือกสินค้าหรือบริการที่จะมาทำบนโลกออนไลน์นะคะหนูต้องเลือกสินค้าที่ชอบและสินค้าที่ใช่เห็นไหมมันตรงกับครูออนไหมก็ครูออนชอบจริงๆครูออนไม่ได้ชอบในพลังงานหินในตอนแรกเพราะครูไม่ได้รู้จักพลังงานหินค่ะแต่พอครูไปรู้ว่าอ๋อความเชื่อของหินหินคือสากลทั่วโลกเห็นไหมครูไปหาให้ตัวเองชอบครูไปหาหลักฐานเพื่อตอกย้ำว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่ใช่เว้ยครูก็ครูชอบสิ่งที่ครูชอบคือครูอยากกำกับตัวเองให้ไวที่สุดอยากใช้กำกับจิตตัวเองให้ไวที่สุดสิ่งที่หนูต้องมีเลยนะคะข้อหนึ่งจดไว้เลยจดได้จดเลยนะเพราะบางทีเฮ้ย หนูอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นไอเดียที่แบบเจ๋งมากๆเลยหนูต้องเลือกสินค้าที่ชอบและสินค้าที่ใช่เก็ตไหมสินค้าที่ชอบกับสินค้าที่ใช่อยู่ในข้อเดียวกันชอบกับใช่ ชอบในที่นี้คือคุณอาจจะชอบหลงไหลบางคนหลงไหลในหินหินมงคลเขาก็เลยเลือกในสินค้าที่ชอบแต่ครูนะคะชอบผลลัพธ์โอเคปะครูก็เลยหาว่า แล้วครูก็ไปหาหลักฐานว่ามาตอกย้ำว่าทำไมมันถึงใช่ทำไมฉันถึงต้องสั่งน้ำหอมพลังงานหินในวันนั้นเก็ตไหม สิ่งที่ครูหาเลือกสินค้าที่ชอบกับสินค้าที่ใช่เพราะว่า วันนี้มันจะทำให้เราค่ะสามารถพอคือเทคนิคของครูออนนะครูออนจะต้องเลือกสินค้าที่ชอบกับสินค้าที่ใช่มาใช้ดูก่อนโอเคไหมมาใช้ดูก่อนแล้วเฮ้ยพอเรารู้สึกว่ามันดีมันโอเคเราสามารถบอกต่อได้ ขายโดยแบบที่ไม่ได้ขายค่ะข้อสองเลยค่ะช่วยสิเลือกสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาผู้คนเออวันนี้หนูต้องเลือกสินค้าที่ช่วยกันแก้ปัญหาผู้คนโอเคปะอ่ะมันคุณคิดว่าที่ครูออนพูดมาน้ำหอมพลังงานหินช่วยแก้ปัญหาครูออนไหมคะเออแก้ค่ะอันนี้คือครูไม่ได้ให้มาเรามาขายน้ำหอมพลังงานหินกับครูออนนะแต่ครูแค่ยกตัวอย่างว่าในวันที่ครูเริ่มต้นทำแบบไหนนะคะ ก็คือสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาแก้ปัญหาคือวันนี้ครูอยากคิดดีคิดบวกให้ไวที่สุดอยากหาเครื่องกำกับจิตค่ะอยากให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะเข้ามาหาตัวเอง อืมเห็นไหม มันก็ตรงกับในสิ่งที่ครูบอกในข้อสองเกี่ยวกับไอเดียในการเลือกสินค้าถ้าหนูเลือกสินค้า ที่แก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้ มันจะทำให้หนูตอบโจทย์ผู้คนมากมายค่ะวันนี้สมมตินะอ่ะครูยกตัวอย่างว่าสมมติสมมติอันนี้ยกตัวอย่างอีกทีนึงนะคะสมมติเอออยู่ใกล้มือพอดีเลยอันนี้สมมติตัวนี้คือสเต็มเซลล์สมมติอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากหน้าเด็กเขาอยากหน้าเด็กมีคนมีคนหลายๆคนค่ะที่เขาอยากเด็กลง get ไหมหนึ่งในนั้นก็เป็นครูออนในวันนั้นครูออนก็อยากเด็กลงค่ะครูออนก็เลยเลือกเออเราลองเลือกสินค้าตัวนี้ดูเขาบอกว่าเป็นสเต็มเซลล์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีได้รับการรับรองจากประเทศเยอรมนีเขาจะมีจุดเด่นเห็นไหมคุณต้องหาสินค้าที่มันเป็นจุดเด่นแล้วมันจะเป็นสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาคุณไปนั่งอ่านค่ะว่าวันนี้สินค้าในแต่ละตัวของคุณน่ะที่คุณตัดสินใจอ่ะเขาแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนบ้าง คุณต้องหาจุดเด่นของสินค้าที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนค่ะ get ไหมคะ คือซึ่งบางคนคุณไม่ได้ไปหาแบบไอเดียแบบว่าเฮ้ยหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าสินค้าหนูช่วยแก้ปัญหาอะไร เห็นไหมควรจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำความเข้าใจกับสินค้า ถ้าวันนี้หนูเป็นคนหนึ่งที่ครูขาหนูไม่ได้มีสินค้า ทุกตัวหนูจะทำอย่างไรดี เพื่อให้หนูนะคะ เข้าไปอยู่ใน เพื่อให้หนูเข้าใจสินค้ามากขึ้น คือคุณอ่าน ad โฆษณาของบริษัทค่ะ อ่านและจงเข้าใจค่ะว่าอ๋อสินค้าตัวนี้ช่วยอะไร สมมุติเขามีส่วนผสม สมมตินะเขามีส่วนผสมของเชอร์รี่ หนูก็ไปดูค่ะว่าหนูก็ไป search ใน Google ก็ได้ค่ะว่า เชอร์รี่มีประโยชน์อะไรบ้าง เห็นไหมมันคือเทคนิคง่ายๆ และมันเป็นไอเดียง่าย ๆ มาก เมื่อหนูเลือกสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนมาก คือหนูจะขายปัง หนูจะขายได้อะเข้าใจปะหนูต้องเลือกสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คน จริง ๆ แล้วสินค้าทุกตัวค่ะ มันแก้ปัญหาให้กับผู้คนหมดเลย อยู่ที่ว่าเราอะอยู่ที่ว่าเราอะจะไปรู้ลึกรู้เราจะไปศึกษาหรือเปล่าว่าเขาไปดึงจุดเด่นของสินค้าตัวนั้นมาหรือเปล่าว่าเขาแก้ปัญหาให้กับผู้คนอย่างไร get ไหมอยู่ที่เราค่ะว่าเราอะไปรู้ลึกรู้จริงหรือเปล่าว่าสินค้าตัวนั้นอะเขาแก้ปัญหาให้กับพวกเราอย่างไร จริง ๆ แล้วสินค้าทุกตัวแทบทุกตัวค่ะเขาแก้ปัญหาให้กับผู้คนค่ะ แต่คุณต้องไปศึกษาเพื่อทำความเข้าใจ get ไหมคะอืมนี่นะคะ ขนาดแอร์ก็ยังร้อนได้ เออ ต่อไปค่ะ ข้อสามคือสินค้าลักษณะสินค้าที่มี story เห็นไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกสินค้าที่มี story หมายความว่าสมมตินะ หนูจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสินค้าตัวนั้นมี story หรือเปล่า รีวิวค่ะ หนูไปอ่านตรงรีวิว และหนูเอามาเป็น story สมมติ สมมติยกตัวอย่างเหมือนเดิมค่ะ เออยกตัวอย่างเหมือนเดิม น้ำหอมพลังงานหินเขามี story คือเขาทำให้เราคิดดีคิดบวกค่ะ ซึ่งแต่ละสีเห็นไหมเขาจะมี story แต่ละสีว่าแต่ละสีช่วยด้านใดเห็นไหมในสิ่งที่ครูออนเลือกตรงไหมคะ ตรงกับคำว่าที่มีสินค้าคือมี story ค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยค่ะว่าเขามี story สมมตินะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์ค่ะ ใช้แล้วสิออเดอร์เฮงออเดอร์ปังเห็นไหม สีสีนี้เป็นเมตตามหายุมหานิยมค่ะ ใช้แล้วคนรักคนหลงค่ะ สิ่งนี้ค่ะเป็นกลิ่นของความสุขค่ะ ใช้แล้วความสุขจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเห็นไหมเลือกสินค้าที่เป็น story และหนูจะทำอย่างไรดีคะครูขาให้สินค้าตัวนั้นมันมี story เวลาหนูจะขายสินค้าสักตัวหนึ่งเวลาหนูจะเลือกสินค้าสักตัวหนึ่งหนูต้องพูดถึง story ของสินค้าตัวนั้นได้ สมมุติถ้าเป็นครูออนควรจะพูดว่าอ๋อน้ำหอมพลังงานหินนะคะ ช่วยกำกับจิตให้เราคิดดีคิดบวกค่ะ หินเป็นความเชื่อของสากลทั่วโลกนะคะ เชื่อก็ใช้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะสินค้าของเราขายดีมากๆเลยเพราะสินค้าของเรานะคะทำให้คนนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ และนะคะสินค้าของเราถ้าคุณคิดดีคิดบวกเขาจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวบวกๆมาให้คุณเยอะแยะมากมายค่ะ เห็นไหมคุณสามารถเล่าสินค้าแบบ story ได้ เวลาคุณ present สินค้า เวลาคุณขายสินค้าคุณจะ present แบบ story ได้แต่พี่ขาสินค้าของหนูนะคะพี่ต้องใช้เกี่ยวกับการคิดดีคิดบวกเลยนะคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นพี่เคยได้ยินสิ่งนี้ใช่ไหมคะวันนี้ถ้าพี่ใช้น้ำหอมพลังงานหินแล้วพี่ไม่ลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกพี่ไม่ลุกขึ้นมาทำงานมันก็ไม่สามารถดึงดูดได้หรอกค่ะน้ำหอมพลังงานหินก็เป็นตัวช่วยด้านดีค่ะที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกค่ะแต่ถ้าวันนี้พี่อยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นพี่ต้องทำงานเพิ่มนะคะเห็นไหมมันเป็น story เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะเลือกสินค้าที่มี story คุณจะมีเรื่องราวคุยกับลูกค้ามากมายค่ะและนะคะสินค้านะคะ สิ่งที่คุณต้องเลือกเลยนะคะโอ้ยข้อนี้แพงมากๆเลยเป็นสินค้าที่นะคะ แม้แต่เป็นสินค้าตัวแรกของแบรนด์เขาก็ยังผลิตอยู่ตลอดเวลา คือสินค้าที่ได้รับความนิยมค่ะครูบอกก่อนเลยค่ะว่าพอในวันแรกที่ครูศึกษาน้ำหอมพลังงานหินตอนนั้นแบรนด์เพิ่งเปิดมาประมาณปีนึงค่ะแต่ตอนนี้นะคะแบรนด์เปิดมานะคะประมาณสี่ปีกว่าแล้วตอนนั้นเกือบสองปีตอนที่ครูรู้จักน้ำหอมพลังงานหินครูก็ไปตามดูค่ะว่าอะไรบ้างครูไปศึกษาเกี่ยวกับแบรนด์ก่อนโอเคปะสินค้าที่ได้รับความนิยมค่ะแบรนด์ที่รับความนิยมไม่ใช่เขาผลิตตัวนี้เสร็จแล้ว ครูจะครูให้เทคนิคเลยสมมตินะหนูจะเลือกแบรนด์แบรนด์หนึ่งสมมติเขาผลิตตัวนี้เขาผลิตตัวสเต็มเซลล์มาและอยู่ๆเขาก็ไม่เคยขายสินค้าตัวนั้นอีกเลยเขาก็ไปผลิตสินค้าตัวใหม่อันนี้มันไม่ work เพราะมันเป็นสินค้าที่คุณต้องขายตามกระแสซึ่งสินค้าตามกระแสดีไหมข้อเด่นก็คือดีนะคะจริงจริงจริงสินค้าตามกระแสก็ดีค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณมองในนักในรูปแบบของนักธุรกิจถ้าคุณจับสินค้ากระแสอย่างเดียวเลยโดยที่สินค้าตัวนั้นไม่ได้รับความนิยมมาตลอดสมมตินะ เมื่อเป็นกระแสอะไรขึ้นมาคุณก็ต้องตามหาตัวแทนใหม่ถูกต้องไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกสินค้าที่ได้รับความนิยมค่ะ คุณจะมีฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องตามหาคุณไม่ต้องตามหาฐานลูกค้าใหม่ค่ะแต่ฐานลูกค้าของคุณที่เขาซื้อเขาจะกลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำกับคุณเมื่อคุณมีการติดตามผลซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนโอเคเนาะซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนให้แต่ว่าเดย์นี้จะพูดเกี่ยวกับไอเดียเกี่ยวกับการเลือกสินค้าก่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่ต้องมีเลยนะคะข้อสี่ค่ะ อ๋อข้อห้าเลยเนาะเมื่อกี้สินค้าที่ได้รับความนิยมข้อข้อห้านะคะเมื่อกี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปเป็นข้อข้อห้าเออข้อสี่คือได้รับความนิยมข้อห้าคือสินค้าที่ให้ความรู้เก็ตไหมคะบางครั้งคุณต้องเลือกสินค้าด้วยว่าเขาให้ความรู้อะไรคุณบ้างอะยกตัวอย่างเหมือนเดิมน้ำหอมพลังงานหินเขาให้ครูออนได้รู้ว่าจริงๆแล้วหินคือสากลทั่วโลกได้รับความนิยมจากสากลทั่วโลกค่ะคุณไปรัสเซียคุณยังคุณไปรัสเซียคุณเจอโอปอคุณไปนะคะเกาหลีคุณจะเจออเมทิสเห็นไหม หินได้รับความสากลทั่วโลกคุณได้รู้ความรู้เกี่ยวกับหินค่ะสมมตินะเขาบอกว่าสเต็มเซลล์คุณก็จะต้องไปดูว่าอ๋อความรู้ของสเต็มเซลล์คือเขามีส่วนผสมของเชอร์รี่นะเขามีส่วนผสมของตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่ให้อะไรเห็นไหมสินค้าพวกนั้นคือเป็นสินค้าที่ให้ความรู้ผู้คนได้ get ไหมคะซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วสรรพคุณของเบอร์รี่มีอะไรบ้างสรรพคุณของตัวนี้มีอะไรบ้างแต่เมื่อคุณขายสินค้าบวกกับการให้ความรู้คุณจะไปนั่งในหัวใจของเขาได้โดยอัตโนมัติอืมไปนั่งโดยหัวใจของเขาได้ โดยอัตโนมัติ และนะคะข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เกี่ยวกับสินค้าที่ pre-order get ไหมสินค้าข้อนี้เลยนะคะสำคัญมากเลย เกี่ยวกับสินค้านะคะ pre-order สินค้า pre-order ทำไมต้องเป็นสินค้า pre-order คือว่าสินค้า pre-order มันทำให้คนนะคะ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ get ไหมการ pre-order สินค้า แล้วหนูจะทำอย่างไรดีคะครูขาถ้า ถ้าหนูถ้าวันเนี้ยหนูยังไม่ได้มีสินค้าแต่สินค้าตัวนั้นเป็น pre-order คุณรู้ไหมคะเทคนิคของครูออน ในวันที่ครูออนเข้ามาค่ะ ในแบรนด์ของครูยังไม่มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะ แต่มันเป็นสินค้า pre-order สิ่งที่ครูเรียนรู้จากการ pre-order สินค้าคือคนที่ pre-order สินค้ามีโอกาสที่จะสร้างกำไรมากมายมหาศาลค่ะ เพราะเขาเห็นโอกาสค่ะ เขาไม่ได้รอว่าเดี๋ยวให้สินค้ามาก่อนแล้วค่อยมา แล้วค่อยสั่งไม่ค่ะ เขาจะบอกกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยทำมาเพื่ออะไร และจะทำอย่างไรให้หนูขายสินค้า pre-order ได้คะ เวลาเจ้าของแบรนด์นะคะ ยกตัวอย่างเวลาเจ้าของแบรนด์เขาออกมา present เกี่ยวกับสินค้า pre-order ครูออนจะไปนั่งฟังแล้วควรจะจับ key ว่าสินค้าตัวเนี้ยให้ประโยชน์อะไร เออ แล้วครูออนจะขายเขาด้วยหัวใจค่ะครูออนจะบอกเขาเลยค่ะ ถ้าเป็นครูออนนะ พี่หาสินค้าตัวนี้เป็น pre-order นะคะ แต่ครูออนยังไม่เคยทาน แต่ว่าวันนี้เจ้าของแบรนด์ได้ทานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสินค้าของเราทุกตัว คือจุดเด่นของแบรนด์อ่ะคุณต้องหาจุดเด่นของแบรนด์จุดเด่นของเจ้าของแบรนด์ในการ pre-order สินค้าได้ คือจุดเด่นของแบรนด์ของเรานะคะ ก็คือควรจะแบบพูดแบบนี้เลย จุดเด่นของแบรนด์ของเราคือสินค้า pre-order เจ้าของแบรนด์จะต้องกินใช้สินค้านั้นแล้วได้ผลก่อนเขาถึงจะผลิตจริง ไม่ใช่สินค้าที่สั่งผลิตมามั่วๆ อยากเอานี้เติมติ๊กไม่ค่ะ สินค้าทุกตัวของเราได้รับการรับรองค่ะ ซึ่งนะคะอาหารเสริมสมมติซึ่งอาหารเสริมของเรานะคะ บางตัวนะคะ ได้รับการรับรองจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยกตัวอย่างสมมติซินเดอเรลล่าตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น pre-order สินค้าของเรามีนวัตกรรมค่ะ พี่คุณพี่กินนะคะซองหนึ่งคุณพี่กินกล่องหนึ่งคุณพี่จะรู้สึกถึงผิวลื่นขึ้นค่ะ คุณพี่จะรู้สึกว่าผิวดีขึ้นค่ะ คุณพี่จะรู้สึกว่าเพราะสินค้าของเรานะคะ ตัวนี้เลยได้รับนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เกี่ยวกับอาหารเสริมของเราเห็นไหม คุณจะต้องตามหาจุดเด่นของสินค้า แล้วทำความเข้าใจของมัน คุณจะ present มันได้โดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ตามหาจุดเด่นเลย คุณโพสต์ขายอย่างเดียว โอ๊ยโอกาสที่คุณจะสร้างรายได้ได้ ยากค่ะ จริง โอกาสที่คุณจะสร้างรายได้ได้ยาก แล้วมันเกิดขึ้นแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรคะครูขา มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปเรียนรู้ค่ะ พอเราเรียนรู้ปุ๊บเราจะพัฒนาตัวเองค่ะ พอเราพัฒนาตัวเองปุ๊บเราจะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ เหมือนที่ครูออนบอกใน day สองใน day หนึ่ง day สองแต่ถ้าวันนี้หนูอยากครูขาหนูอยากได้เทคนิคไอเดียในการเลือกสินค้าเลย จริงๆค่ะครูออนจะเป็นไอเดียแบบนี้เลย แบ่งปันเทคนิคไอเดียง่าย ๆ ให้กับทุกคนในการเลือกสินค้า ไม่ว่าคุณจะขายอะไรบนโลกออนไลน์ แค่คุณมีความเชื่อมั่น ว่าคุณทำมันได้ แค่คุณมีความเชื่อมั่นว่าคุณเป็นมันได้ แค่คุณมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉันประสบความสำเร็จได้ ยังไงคุณก็เป็นมันได้ แค่ใช้ไอเดีย ง่ายๆค่ะแค่ใช้ไอเดียง่ายๆในการขายของออนไลน์เลยถ้าคุณมีไอเดียพวกนี้ยังไงคุณก็เลือกประสบความสำเร็จได้แต่จุดเด่นก็คือนะคะวันนี้ต่อให้คุณเลือกในแบรนด์ที่โคตรเจ๋งเลยสำหรับคุณแต่ถ้าคุณปราศจากการเรียนรู้คุณปราศจากการลงมือทำคุณปราศจากทุกสิ่งคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกค่ะคุณอย่าลืมนะคะว่า ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างว่าจริงๆแล้วในห้องเรียนห้องนึงมันก็มี นักเรียนแบบประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนแต่นักเรียน สี่สิบห้าสิบ คนนั้นน่ะมันก็จะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นที่หนึ่งแบบประมาณ สิบยี่สิบ คนไปเลยแต่มันขึ้นอยู่กับการที่คุณตั้งใจเรียนและคุณตั้งใจทำมันจริงๆหรือเปล่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากขายของออนไลน์ให้เจ๋งคุณอยากเป็นคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากขายของออนไลน์ให้เก่งคุณต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆค่ะครูออนเป็นคนหนึ่งค่ะที่เปิดใจเรียนนะครูบอกก่อนว่าขายของออนไลน์ไม่เป็นค่ะทำอะไรไม่เป็นค่ะพูดแทบจะไม่เป็นเลยแต่สิ่งที่ครูมีค่ะคือครูมีหัวใจแห่งการเรียนรู้และลงมือทำค่ะ สิ่งที่ทำให้ครูออนประสบความสำเร็จได้มันคงไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ครูเรียนอย่างเดียวแล้วครูนั่งเฉยๆแล้วครูโพสต์อย่างเดียว ไม่ค่ะครูเลือกที่จะให้ก่อน get ไหมครูเลือกที่จะให้ก่อนในวันแรกที่ครูเข้ามาค่ะครูยังขายของไม่ได้เลยครูเลือกที่จะให้ก่อนเลยค่ะครูออกมาแบ่งปันเทคนิคค่ะแล้วแต่เราครูขายของได้ชิ้นนึงครูยังแบ่งปันเทคนิคเลยครูแบบคิดว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วสร้างทีมได้ครูยังแบ่งปันเทคนิคเลยค่ะคุณเลือกที่จะให้มากกว่าเลือกที่จะขาย get ไหมจริงๆแล้วการให้ของเรามันคือการขายในตัวแต่คุณตั้งจิตแบบไหนเท่านั้นเองบางครั้งคุณบอกว่าเฮ้ยหนูยังไม่มีผลลัพธ์เลยเพราะคุณมัวแต่พูดว่าคุณไม่มีผลลัพธ์ไหมแต่สำหรับครูออนอะ วันที่ครูไม่มีวันที่ครูออนบอกว่าครูออนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูออนมีผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรก ผลลัพธ์ของครูคือความสุขเห็นไหมเพราะครูมองว่าความสุขมันคือผลลัพธ์แต่ซึ่งบางคนต้องคิดว่าเงินเท่านั้นเหรอถึงจะเป็นผลลัพธ์ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะจริงๆแล้วครูก็ไปอ่านนะคะคุณรู้ไหมคะ จริงๆแล้ว คนประสบความสำเร็จระดับโลกขนาดพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่ะเขายังมีนะคะเขายังมีแนวคิดว่ารักในสิ่งที่ทำกับทำในสิ่งที่รักเลย get ไหม พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะครูไปอ่านมาว่าเขามีแนวคิดค่ะว่าจริงๆแล้วเขารักในสิ่งที่ทำถ้าวันนี้เขาไม่รัก Facebook เขาก็คงไม่ทำ Facebook ถูกต้องไหมคะถ้าวันนี้เขาไม่รัก Facebook ว่าเฮ้ยฉันอยากเจอเพื่อนนะฉันอยากให้ทุกคนเจอเพื่อนนะฉันอยากให้ทุกคนเจอเพื่อนจากที่แบบว่าผ่านโลกออนไลน์นะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาคงไม่ทำ Facebook มาเพื่อเราเห็นไหมถ้าวันนี้พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กทำ Facebook แล้วเขาไม่ยอมพัฒนาตัวเองอีก Facebook มันคงไม่เจ๋งถึงขั้นขนาดไลฟ์สดแบบนี้ได้ถึงขั้นขนาดใส่เพลงได้มันคงไม่เจ๋งถึงขั้นขนาดสร้างรายได้มากมายมหาศาล get ไหมคะมันขึ้นอยู่กับการที่เขารักในสิ่งที่ทำถ้าวันนี้คุณรักในสิ่งที่ทำค่ะคุณจะทำมันด้วยความสุขซึ่ง key ของความสำเร็จของครูออนคือทำด้วยความสุข บอกก่อนว่าวันแรกครูออนไม่ได้รักการขายของออนไลน์หรอกค่ะแต่พอครูออนทำแล้วครูทำพอครูเริ่มทำแล้วครูเริ่มรัก วันแรกที่ครูเริ่มคือครูรักในผลลัพธ์ครูเห็นคนเขาประสบความสำเร็จมากมายค่ะบนโลกออนไลน์พอครูรู้สึกมาทำเฮ้ยมันมีความสุขค่ะเฮ้ยมันแค่แบบง่ายมากเลยอ่ะเฮ้ยมันโคตรง่ายเลยเฮ้ยเราไม่ได้มีเจ้านายตัวเองที่ต้องมานั่งบังคับเราเฮ้ยเราทำมันด้วยความสุขเว้ยเฮ้ยเราทำมันด้วยความรักเว้ยเฮ้ยเราทำมันด้วยความกดดันมันทำให้เรารักงานออนไลน์โดยอัตโนมัติค่ะพอเรารักปุ๊บคุณรู้ไหมคะพอเราเริ่มรักปุ๊บเราจะรู้สึกสนุกค่ะคุณจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเช้าฉันจะออกมาไลฟ์สดเมื่อไหร่จะเช้าฉันจะออกมาให้ผู้คนเมื่อไหร่จะเช้าวะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะโพสต์ขายสินค้าเลยค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นขายของออนไลน์นะคะ ครูก็โพสต์โพสต์เยอะมากเลยนะแต่ตอนนั้นครูยังไม่ล่วงรู้ที่แท้จริงพอครูได้มาเรียนแล้วกลั่นกรองว่าเฮ้ยการสร้างรายได้บน Facebook จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์กับเกี่ยวกับไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับการโพสต์แบบเป้ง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 เลยนะแต่มันเกี่ยวกับการที่เราทำมันด้วยความรักจริงๆหรือเปล่าเว้ยเราเลือกที่จะให้จริงๆหรือเปล่าเว้ยซึ่งครูได้กลั่นกรองคีย์นั้นอะซึ่งสมมติถ้าหนูอยากเรียนวิธีการแบบจ๋าๆเลยนะให้หนูไปเรียนนะคะคอร์สสามอ่าคอร์สสิบหกนะคะสิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์คอร์สนั้นจะเป็นวิธีการจ๋าเลยค่ะ ซึ่งครูออนสอดแทรกวิธีคิดแค่นิดเดียวเองแต่พอในเพจนี้ครูต้องสอดแทรกวิธีคิดเพราะคุณก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วในการสอดแทรกวิธีคิดด้วยแต่ในคอร์สนั้นจะสอนวิธีการจ๋าเลยถามคนที่ไปเรียนดูนะคะว่าจริงๆแล้วเทคนิค Facebook อะตอนนี้เขาปรับอัลกอริทึมเยอะแยะมากมายเลยนะ Facebook กำลังปรับพวกเรามากมายเลยคุณรู้ไหมว่าปีหน้าโอ้ย Facebook จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเราเยอะแยะเลยแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอะเปิดใจที่จะเรียนเกี่ยวกับโซเชียลนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะวันนี้ครูเชื่อว่าทุกคนนะคะจะได้นำความรู้ที่เกี่ยวกับครูออนเกี่ยวกับเทคนิคการแบ่งปันการขายของออนไลน์นะคะที่ครูออนแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะนำไปใช้นะคะกับธุรกิจของเราไม่ต้องมาทำกับครูก็ได้ค่ะแต่นะคะไม่ต้องมาทำกับครูก็ได้ค่ะแต่เอาความรู้ที่ครูแบ่งปันนะไปใช้กับในงานของเราไปใช้กับสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำเพราะตอนนี้นะคะต่อให้คุณไม่อยากขายของออนไลน์ค่ะแต่โลกกำลังโลกและโรคทั้งโรคและโลกกำลังบังคับให้คุณเข้าสู่ออนไลน์จริงๆค่ะคุณจะตัดสินใจเข้าตอนนี้หรือคุณจะตัดสินใจเข้าตอนไหนยังไงคุณก็ต้องตัดสินใจเข้าคุณจะตัดสินใจเข้าตั้งแต่ตอนนี้หรือรอให้มันสายก่อนแล้วคุณจะเข้ามันก็อยู่ที่คุณค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ผ่านโลกออนไลน์ค่ะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูออนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมานะคะในเทคนิคนะคะ Day สี่อีกนะคะเดี๋ยวจะดูว่าถามตอบของครูออนนะคะสามารถตอบ ทุกคนนะคะที่เรียนทั้ง Day หนึ่ง Day สอง Day สาม สามารถพิมพ์คำถามมาได้เดี๋ยวครูจะมีช่วงตอบคำถามถามตอบให้กับทุกคนนะคะมันจะมีคำถามถามตอบเกี่ยวกับบางทีครูอาจจะโพสต์เป็นแบบแนวข้อความนะฝากกดไลค์กดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะเพราะเพจนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ ตอนนี้จะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะคะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะโดยที่คุณไม่ต้องยิง ad โฆษณาแต่สามารถสร้างรายได้ได้ง่ายนะคะด้วยนะคะมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะกับครูอรสุภาวรรณนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูออนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย